นี่คือผลงานของพวกเรา
นี่ค่ะ ผลงานของพวกเรา
ผลงานของพวกเรา
เสร็จแล้วครับผลงานของเรา
สวัสดีครับเฮ้ถูกแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเยลลี่ลูกตายักษ์กัน อุปกรณ์หนึ่งมี น้ำตาโอ้คุณป้ายิ้มสวยนะ
น้ำตาล
สอง ปีโป้ สาม ผงวุ้นตานางเงือก อุปกรณ์ที่สี่คือถ้วยยักษ์ ถ้าเราอยากได้เยลลี่ลูกตาลูกใหญ่เราก็ต้องใช้ถ้วยใหญ่ ๆ แล้วก็ทีมที่หนึ่งจะได้มันเบอรี่ ทีมที่สองได้ อัญชัน ทีมที่สามได้ ใบเตย และเราใช้นมโรงเรียน เพราะว่าเด็กบางคนไม่กินนมโรงเรียน เราก็เอามาทำให้มันน่ากินขึ้น เราจะมาจับหาทีมโดยการหยิบไม้ตี
ใครได้เบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับกับน้องกี
เบอร์หนึ่งยกมือค่ะ เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สามค่ะ เบอร์สามโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกกลุ่มกันนะคะ
เบอร์เราอยู่ตรงนี้นะกิบ
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ทีมที่หนึ่งได้อะไรคะ
มันเบอรี่ครับ
คิดว่าทีมนี้จะชนะไหมคะ
ชนะอยู่แล้ว
สู้ไม่สู้
สู้
เริ่มทำกันเลยค่ะ
ครับบีบครับใช้ช้อนมันยาก
ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำที่ละลายผงวุ้นลงไปนะคะ
นี่ครับน้ำผงวุ้น
ร้อนค่ะร้อน อันนี้ต้องทำค่อยๆนะคะ ค่อยๆเทลงไป
เดี๋ยวพี่ใส่ให้
ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ฟังไอ้มอนที่ทำเอง ตึงเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่สำเร็จ
เจอปัญหาอะไรคะกลุ่มที่หนึ่ง
มันไม่เซ็ตตัวครับ
เกิดอะไรขึ้นนะถึงไม่ได้เซ็ตตัว
เราใส่น้ำเปล่าเยอะไปมากเลยครับ
ใส่น้ำเยอะ
ต่อไปนะครับ เราเอานมที่ละลายไปกับผง
รถดิเต็ก
เราใส่นมที่ละลายกับผงวุ้นเลยนะครับ
กลุ่มนี้นะคะ ตัวโตกว่าเพื่อนค่ะ แต่ว่าใช้เวลาทำนานมากที่สุดด้วยค่ะ
เพราะคนนี้ค่ะ
มัวแต่
อ้อรออยู่ค่ะ
ที่สองพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปเลย แล้วก็ขยี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ ผงวุ้นที่ละลายน้ำตาลนะคะ
ลืมเป็นหุ่นละ
ใช่มันเริ่มแล้วนะ
นั่นเรื่องเดียว
มาช่วยย้ำมา
คนเลยค่ะ คนหน่อย
กลุ่มเราก็ใส่ผงวุ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
กลุ่มนี้
ปีโป้ก็คือเยลลี่ลูกตา ก็คือลูกตามันนะคะ
ทำไว้แข็งตัวแล้วยังคะ
แข็งแล้วค่ะ
แข็งแล้วค่ะ
แข็งตัวแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อคะ เราจะเอานมที่ละลายผงวุ้นนะคะใส่ลงไปเอาเข้า
ต้มค่ะ ย้อยแล้วค่ะตรงนี้ค่ะ
ขยับมาใกล้ๆหน่อยค่ะ
ระวังร้อนนะจ๊ะ
ค่อยๆใส่นะคะขั้นตอนนี้
คุณเอามือออกเร็วตรงๆ
อาจจะมีผู้ปกครองแนะนำด้วยนะครับ
กลุ่มที่3ได้อะไรคะ
ใบเตยครับ
กลุ่มที่3พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
สู้ไม่สู้คะ
สู้ครับ
สู้จริงไหมอะคะสู้ไหม
สู้ครับ งานแหล่ง
เดี๋ยวเราจะเทน้ำเลยค่ะเอาค่ะ นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ไม่ได้เลยครับใบเตยเพราะ ใช้ยี่ต้องใช้ตำดู นะ เอาใช้เฮลูบอยแทนใบเตยนะครับ
กลุ่มนี้ไม่สำเร็จนะคะเนื่องจากขยี้ไปขยี้มาทรายออกมาเต็มเลยค่ะกลุ่มนี้
ใช่ทรายมาก
อยากจะใช้น้ำเฮลูบอยแทนนะคะของกลุ่มนี้อย่า
เฮลูบอยครับ หวาน
เทไปพอประมาณนะคะแล้วก็เราก็จะใช้ น้ำวุ้นเทตามลงไปค่ะ อันนี้คือเราไม่ต้องผสมน้ำแล้วนะคะเนื่องจากเราใช้น้ำวุ้น แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ ปกตินะคะบางคนก็อาจจะ ผสมน้ำวุ้นในเฮโรบอยตอนต้มได้เลยนะคะ เห็นไหมคะน่ากินขึ้นไหมคะ
น่ากินขึ้นครับ
นี่แข็งตัวแล้วยังคะ
แข็งตัวแล้วครับแข็งมากเลย
เดี๋ยวขั้นต่อไปเราทำอะไรคะ
ใส่นี้ครับ นมครับ
ไหนคะดูหน่อยค่ะ เทลงไปเลยนะคะค่อยๆเทนะคะขั้นตอนนี้
นี่คือผลงานของพวกเรา
นี่ค่ะผลงานของพวกเราเยลลี่ลูกตายักษ์จากดอกกัญชันค่ะ
เสร็จแล้วครับผลงานของเรา ทีมที่3
ทุกคนครับเราจะมาชิมกันเลยนะครับทุกคนอย่าลืมเชียร์ทีม1 ทีม2ทีม3กันนะครับว่าทีมไหนน่ากินที่สุดคอมเมนต์มาได้เลยนะครับมาชิมกันเลย
หนึ่ง
ครับมานะครับ
ไปกินก่อนเลย
ผมจะตัดก่อนนะครับ ตัดเพื่อเปิด นะ
เอา ตอนต่อไปให้น้องครีมกินเลยนะครับ ของเราจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานมันอร่อยมากเลยครับ
ของพวกเราก็รสชาติหวาน
จืด
เอาเหรอ
รู้เลยไม่ต้องทำท่า
รสชาติยังไงบ้างคะ
จืดไหม เห็นไหมจืดไหม
รสชาติแบบหวานหวาน
จืดไหมแม่มันเกี่ยวอยู่
ให้คนอื่นชิมบ้างได้เลยนะคะ ผัดกันชิม
ทำอะไรให้ใจเย็นๆ
หากเราใจร้อนผลงานเราก็จะไม่สำเร็จ ลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด Subscribe
กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
กำลังใจให้เรา
บ๊ายบาย